สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสุภูสุขคนจ้ามื้อนี้กับมาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพา
แซ
แซ่บ่มื้อนี้แม่ชบาละกะพี่เตยแม่ชบาแม่ชบาพาแซ่บกับพี่เตยพาแซ่บแต่จะพามากินอ่าขนมจีน
บ น้ำยา
น้ำยาตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อโรยผักกระถินผักเข้ากับมีผักขามีบักทั่วแล้วก็อืมยอดยอดกระถินมาจ้าพี่น้องจ้ามามากินน้ำกันจ้าอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาฝีมือแม่น้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่นอมเถอะ
เออเออ
กับแป๊บเดียว
เออแม่น้องอำเภอกับแอปเบลน้องก่อนเป็นไผเป็นพี่ชายของน้องน้องอัน
ออมเถอะกับแป๊บเดียว
อำเภอกับแอปเบลอืมอืมค่ะเจืดจืดปะ
หืม
จืดปะ
อืมอืม
จืดปะ
อืม
น้ำปลาปะเนาะแม่สบายน้ำปลาแป๊บเดียวพี่น้อง
พี่น้องแซ่บแซ่บอืม
น้ำปลาสามพันปีพี่น้องเอ้ยสลายบ่บ่หวานเนาะ
อืมไปไปไป
มันจะกินเอา
ผักกระถินน้ำพี่น้องอืมคือเส้นอืมไม่ใช่บาเส้นน้ำปลาบางอย่างนี่
เป็นไงล่ะบัดนี้
มองถึงมองกระถินพอดีเค็ม
<laughs> มามาจ้าพี่น้องจ้ามากินกับแม่สบายกับพี่เตยจ้ะอืมครับ
อืม
สูตรเข้มข้นเลยเด้อพี่น้องเด้อครับอืม
มึงจับพี่น้องเบิ้งคุณ
กับเม็ดกระถินกับผักขาเข้ากันข้าวปุ้นโลนึงนี่พี่น้องแต่อิ่มบ่อิ่มกินสองคนบ่
ฮอดโลอยู่บ่
อืม
พี่น้องเบิ่งสินใจกันเด้อแฮมตีนโซอืม
อืมพี่น้องกินยากจ้ะอืมแซ่บจ้ะน้องกระถินน้องกระถินพี่กุดเก็บมาให้พี่กุดเป็นไผ
ไม่พูดจะใช้
พี่กุดนอนจ้าพี่กุดเป็นพี่ตาของพี่เตอ
ไปชนนะ
หืม
ท่อน
ไอ้จ้าซ่อนนะ
ห้ามตีน
เนาะ ผักคายอดอวบแพงผักคาตัดไม่ไหม้เลยจากต้นเลยจ้ะ จับ
อืม
งูเขาแห้งพี่น้องเลย งูจนตำ อืม อืม เห็นแต่มือเปล่า
อืม
พี่แต่กระเด้มือมันหนาพี่จะบานไหมพี่น้อง เป็นไก่อบวบ แต่ก็อยากแทน อืม กินไก่กับเพื่อนด้วยดิ อืมค่ะ
เฮ้ยอันนั้นนะ
อืม อืม
ขนมจีนยั่วๆจ้า
แขกไปรับเชิญมาแล้ว
ผักกระถินน้ำ อืมเจียวหมูเข้มเลยอะ
อืม อืม ลูกก็กินนะพี่น้อง
ตอนนี้ตอน บ่าย
มาเลยบ่
บ่ายแล้วอะ
แล้วพ่อหิวข้าวแห้ง มันข้าวแห้งค่ะแห้งแน่พี่น้อง มันแม่นสิเป็นลม เนี่ย
อืม แซ่บบ่แซ่บก็ไม่รู้ไป จะเบิดแหละฟังนี่
อืม อันนี้เพชรลูกกินไปละ อืมมันเผ็ดมันเผ็ด ไปหาพี่กุดไปให้พี่กุดปั่นงัวให้เด้อ พี่กุดปั่นงัวให้นะจ้า ไปแล้วพี่น้อง พี่กุดปั่นงัวให้น้องนะจ้า
แต่ปั้นท่อนนอนในพุ่น
ไปแล้วบ่
ไปละ
ปั่นดินน้ำมันได้พี่น้อง
ตั้งแต่บ้านน้องเลย
<laughs> สดนะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
น้ำยาเหลืออยู่เพิ่มมา น้ำยาแม่ตาขนมจีนเบิดร่างค่ากับเบิด
ให้เวลาไปทบทวนก่อน
อืม คือไอ้มังเลยเห็นแตมือกับว่าได้
อยากอายนี่จะเป็นอยากอายยัง
พี่น้องไม่ใครอยากเห็น พี่สาวพี่เกิดปะ
กดหนึ่งมาพี่น้อง พันไพ่อยากเห็น กดหนึ่งมารัวๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดู
บักกล้า บักกล้าเขากล้องนะผู้บ่าวมักค่ะพี่น้อง ว่าผู้งาม
ยันพวกเราติดตึมไหม
อืม ย่านตอบขอความไม่ไหว
กินหยังหูบ่
ฮะ
ปั่นง่วยเนี่ยปั่นง่วยเนี่ย
อืม น้ำยาเหลืออยู่ตัวต้องไปซื้อของคุณว่าอีก ตอนพี่พูดต้องไปซื้อเองเด้
แซ่บจ้า
ไปซื้อพุ่น บ้านลุม บ้านยายปล่อย บ้านยายแอร์บ้านยายแอร์ไม่ขายป่ะ
ให้พี่กุดกินก่อน ให้พี่กุดกินได้ป่ะจ้า
มันพี่พูดกินได้ป่ะจ้า
หืม ตำด้วยกันดิ
เอออย่าอย่าพี่คุด
หยัง
เส้นไผ่กินเนี่ยดีเส้นนาแต่เบิดเลย ถือเต้นทำได้นะพี่น้อง
ฮะ
อย่าเหยียบพี่คุด มันเผ็ดมันเผ็ด
มามีโนโนลูกโนโนจ้าอืม
อืม โนจ้า
อืมมาบอกไงแถบะ
มันมีใส่ง่ายพอไหมจ๊ะ
ใส่ยังกันไปเนาะ
ไม่ใครใส่ง่ายขนาดนี้มาก่อนนะไหม
เอาคำใหญ่ค่ะ
ไปใส่ไปเบิด อืม
มาพี่น้องมามากินกัน
โอ้
ฝีมือน้ำยาขนมจอนขนมจีนแม่ ขนมจีนแม่น้องอาเธอร์เนี่ย แซ่บพี่น้อง
ขนมจอนด้วยพี่น้องขนมจอน
เลิศ
ขนมจอนแซ่บๆน้ำกันจ้า
ผักขาแป๊บจ้าพี่น้อง กรอบ มันเก็บมันเกิดใหม่ไหม คันพูดเลยบ่มากก็จะเหม็นล่ะว่าแม่จะบาว้ายยามแต่บ่มี
เจอผ้าแผ่ไปแล้วมากเลยพี่น้อง
บ่กินบ่
อืม
มาโกกันนะ
ฮะ
โกไก โกกันนะ โกไก
แปลงูมาพี่เตยปั้นไป งูกับสไลเดอร์ไปไม่ขาย ลำบาก เมื่อเด่นเตโมพี่น้อง พี่กุดด้วยนะพี่น้อง ไปซื้อมาอีกไปพี่กุดไป
คือจ้ะ
ร้านได้ปล่อยที่รับทงนี่ไปนะ แซ่บไหม แซ่บแซ่บพี่น้องขนมจีนเบิร์ดพี่น้องโอ้ยวิกฤตละวิกฤตละบัดนี้ ขาดตอน
แซ่บๆพี่น้อง ถ้าอยากกินนี่ก็กินได้เลยจ้าไม่ต้องยานอ้วนดอกไม่เป็นหยังดอกภาษาอ้วน ออกกำลังกายได้สิมาสอนออกกำลังกายท่านึงง่ายๆเลยท่านี้ <laughs> ได้ให้แม่สบายเฮ็ดโซ อย่าหัวด้วยล่ะท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บ่เฮ็ดให้แม่สบายแล้วนะเฮ็ดนะ
ให้น้ำกัน
บ่ให้พี่อ๋อเฮ็ด
พี่เตยยังเห็ดเด็ด
ให้แม่สบายเฮ็ด
มันก็อีหลีพี่น้อง หัวเบิดมือมาเศร้าหัวอยู่ หัวจนขามมือ
พี่น้องแต่มันลดแต่อีหลีเด้
เนาะ
จากน้ำหนัก ห้าสิบสามจุดเก้า เป็นห้าสิบสี่แม่พี่น้องมันลดได้อีหลี อาจจะเป็นว่า เดินผ้าแซ่บหน่อยเฮ็ดกินกิน
เป็นยังอ่ะ
จะเป็นยังบ่
แล้วมอกเป็นปอบ
แล้วมักเนื้อกระปุ่น
เกี่ยงเลยพี่น้อง
ครับบึ้งกับเบิร์ดพี่น้องทำต้องกินซ้ำเพิ่มมาแสบปานนี้เลยพี่น้อง สุด
เอามาว่ามาดูจะบอก อืม
ขอแห้งวันกระเด็น
เบิดแล้วบัดนี้
ผักขาคืออวบงามค่ะ อืมนะ
พูดเป็นคนเด็ด
หมดกัดคุณบ่
อืม
มันคือกัดพี่อ๋อมันนะ
พูดสวยเนาะ
มันกัดคนงามพี่อ๋อหมดเนาะ
มาโอ้โห
มาพันหนึ่ง
หมดกัดคนงามพี่น้อง
เอามาเอามาเลยหนึ่ง ทันเดินไปกัดคือกัดเต็มต้น
ยายการกับลูกก็จะกินอิ่มเนาะติ๋วอมเตาะเดียว
คันเต
อันนี้สองเตาะด้วยเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดเองบ่
อืม
เออเพิ่นเฮ็ดแซ่บเนาะ
อืม
หรือกูหิววะ
หิวพี่ว่าก็หิว
เพิ่นกินกันสองคนน่ะ
จะกินกับไผ
อืม กินสองคน
เหม็นอะปลาคา พี่บ่หึนแต่ว่ากินยังไงวะ
หนัง
ปลาคาน่ะ
แฮบ
กินได้ใส่ทอดไข่เจียวหั่นล่ะมันเคยบ่ได้กินคัก
มันมีหน่อยตัวเนี่ย พี่น้อง แซ่บ
ไม่สดน้ำแน่
ก็บ่แล้วเนาะ
ไม่สบายเห็นปากพี่เตเขาด้วย
อืม
พี่น้องสดน้ำสดน้ำ
เต้ยยกสุด
อืม โน่ฮะ
บ่สะใจบ้างสิ
ไม่ซาตา เอาปลานี่ล่ะ อืม แซ่บ
<laughs>
ไปอีกบ่
อิ่มแล้วโอ้ยเนาะ
ไปละจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า
พี่น้องเบิ้ง เบิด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 พี่นะเบิด
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้ำใจคลิปนี้ไปละจะพอกันไหมคลิปหน้าจะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย